ใกล้สุดในร่างกายเราแล้ว น่าจะรู้หมด Kulak ได้ไหม Kulak หู
หู
Göz
ตา
Bacak
ขาไหมคะ
อือฮึ Bacak แปลว่าขา Kol
Kol แขน kol kol
Kol Dudak
Dudak dudak lip ปาก
ใช่ ริมฝีปาก
ริมฝีปาก
El
มือ
Burun
Burun จมูก
Yüz
Yüz หน้า
ใบหน้าเนาะ Ayak
Ayak เท้า
Parmak
Parmak มือ
นิ้วเท้าค่ะ อือฮึ มือมันคือ el ใช่ไหม อันนี้จะเป็น parmak ก็จะเป็นนิ้วมือ นิ้วมือ อือฮึ Saç
นิ้วมือ
นิ้วมือ Parmak นิ้วมือ
Saç saç ผม
Baş
Baş ศีรษะ
ศีรษะ มันมีอีกคำหนึ่งเนาะสำหรับ baş นี่เนาะ Kafa
Kafa
Kafa kafa ก็ศีรษะเหมือนกัน หัวเหมือนกัน